วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าเป็นกล้อง IP Camera ยี่ห้อ vstarcam นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากเว็บไซต์ในราคา 1,299 บาท แถม memory SD card 32 จิกให้ 1 อัน มันจะมีหลายร้านนะครับที่เขาขายกันราคาก็ต่างกันไปแล้วแต่ครับผม อย่างเช่นอีกร้านหนึ่งราคา 1,115 บาท ไม่แถม memory ให้นะครับ memory 32 จิกก็ราคาประมาณ 300 กว่าบาทเกือบ 400ครับผม อีกร้านหนึ่งราคา 1,390 บาทแถม memory card 32 จิกให้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูสเปคตัวที่ผมซื้อมาแล้วกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น C7824 ความละเอียด 1 ล้านพิกเซล มี IR cut มี WIP HD on VIP VIF on VIP นะครับผม มีสีขาวสีดำ ตัวนี้ติดตั้งเขาบอกคุณสมบัตินะครับที่เขาแนะนำก็คือรูปทรงทันสมัยสวยงาม ติดตั้งแบบ Plug and Play ทั้งระบบสายแลนและ Wi-Fi สื่อสารแบบ 2 ทาง 2 way มีทั้งไมโครโฟนและพร้อมลำโพงในตัวนะครับ ความละเอียด 720p เซนเซอร์ 1:4 CMOS IR คัตคุณภาพสูง สามารถมองเห็นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มุมกว้างด้วยขนาดเลนส์ 3.6 สามารถดูได้ทั้งกลางวันกลางคืนในระยะ 10 เมตร บางเว็บจะบอกไว้ที่ 15 เมตร ก็เชื่อมต่อสายแลนรองรับ SD card 32 จิก แพนขึ้นแนวนอนแนวตั้งได้ แนวตั้งได้ 90 องศา แนวนอนได้ 355 องศา ก็เกือบหมุนรอบตัวครับผม ก็เพราะว่าถ้าหมุนรอบตัวก็ 360 องศา ดูผ่านแอป PNP Cam บนสมาร์ทโฟน Android หรือ iPhone นะครับ สนับสนุนการตั้งระยะไกลการคืนหาข้อมูลก็คือการสั่งบันทึกลงในสมาร์ทโฟน หรือลงใน memory card ในตัวกล้องครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมแกะกล่องดูเลยแล้วกันนะครับผม วิธีการติดตั้งหรือมันมีในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลองค้นหาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องดูให้ดูข้างในว่าสินค้าที่ผู้ส่งส่งมาให้มันมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็กล่องตัวนี้ก็ โอเค กล่องตัวนี้นะครับ บอกว่า i4 Smart Cool Cloud ดูเด็ก ดูผู้ใหญ่ ดูร้าน ดูบริษัท ใช้แอปตัวนี้ครับ i4 เดี๋ยวต้องโหลดมาครับผมก็ยังไม่ได้โหลดนะครับ แกะกล่องดูข้างในเลยครับผม แกะกล่องมาก็จะเจอคู่มือ วิธีการใช้งานต่างๆ ก็ ภาษาอังกฤษครับผม วิธีการใช้งานก็ ใน YouTube เลยครับผม มีสอนมีคนสอนอยู่ครับผมทำตาม YouTube ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น Memory Card 32 จิก ยี่ห้อก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายี่ห้ออะไร ก็ต้องแกะดู อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้ครับ เป็นเบอร์โทรกับ Line ID ของผู้ขาย นี่ผมขอเซ็นเซอร์เบอร์โทรกับ ID นิดนึง เขาส่งมาให้เผื่อมีอะไรก็ติดต่อเขา แกะออกมาดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขายึด กล้อง นะครับ เราไปติดแบบไหน ติดตรงไหนอะไรยังไง ก็น่าจะติดแบบนี้ครับ ตรงนี้ปรับได้ปรับกับตัวกล้อง ตัวนี้ก็จะเป็นหมุนล็อก เข้าหากัน แน่นครับผม สายแลน ก็น่าประมาณ 1 เมตรครับผมที่แถมมาให้ ตัวอะแดปเตอร์ ยาวเหมือนกันนะครับผม อะแดปเตอร์ยาว ตัวนี้ อะแดปเตอร์ input 100 ถึง 220 โวลต์ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ก็ประมาณไฟบ้านครับผม ไฟบ้านต่อไฟบ้าน output 5 โวลต์ โอเคครับผม มาดูอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ก็ output 5 โวลต์ ก็ไม่ประหยัดไฟครับผม ตัวนี้ประหยัดไฟ 5 โวลต์ ตัวนี้เป็น บัตร vstarcam ก็ Warranty Card ครับผม บัตรรับประกัน ตัวนี้จะเป็นฟูก ยึด ผนัง มาให้ 2 ตัวยึดตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบสามเหลี่ยม ก็ ผ่าน QC พาร์ทนะครับผ่าน ด้านในกล่องก็ไม่มีแล้วครับหมดแล้วกล่องบุมาสวยครับ มามันคง ตัวเรามาดูกล้องกัน นี่กล้อง ก็ ไม่ถึงฝ่ามือครับผม ก็ไม่ถึงคืบ ก็สวยรูปทรงสวยเสาไว้รับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากล้อง ด้านบนครับ โลโก้ชัดเจนครับ vstarcam ด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นตัวยึด กับขากล้อง ตัวนี้เป็นรับประกันนะครับ เรามาดูขนาดกล้องกันนะครับ ก็ สูง ความสูงประมาณ 17 เซน หรือประมาณ 5 นิ้วนิดหนึ่งครับผม 5.5 นิ้ว น้ำหนัก ก็ พอดีครับผม ก็เยอะเหมือนกัน 3,300 กรัมครับผมน้ำหนักประมาณ 3,300 กรัม ระบบ ที่รองรับก็เป็น Apple iOS 4.3 หรือสูงกว่า Android 2.3 หรือสูงกว่า แล้วก็ Windows ที่บอกว่า น่าจะเป็น Windows Phone นะครับ ถ้าไม่ Windows Phone ก็ตัว PC น่าจะใช้ดูผ่าน PC ได้ครับผม เดี๋ยวผมต้องทดลองมาก่อน วันนี้ขอจบ แกะกล่องกล้อง vstarcam เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ